คู่แรกนี่ก็ถือว่าประกบออกมานี่เร้าใจเลยนะครับเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปกับเพชรห้วยพึ่งดาบรันสารคามในพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ครับ
โอ้โหมาถึงยกแรกก็ใส่กันแล้วนะครับเตะซ้ายไปก่อนครับ
คู่ขี้สูสีตั้งรับนะครับ เพชรเอเชียมวยซ้ายครับเพชรห้วยพึ่งนี่ขวาเดินขยับเข้าหาติดตลอดโอ้ โดนฮุกขวาไปแล้วนะครับแต่กรรมการยังให้โอกาสนะครับลุกขึ้นมาเร็วโอ้โหเรียกว่าเข้ามวยหลวมนิดเดียวครับ
นี่ครับมาศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับอย่างที่ทราบกันครับมาเรียกว่าประมาทหรือว่าเผลอไผลเพียงแค่แวบเดียวครับมีโอกาสโอ้โหก้านคอก็มาครับมาแต่ว่ายังไม่เต็มข้อเต็มแข้งสักเท่าไหร่
เอาละครับเริ่มยกที่3ยาฉีดมาแล้วนะครับ 100,000 บาท ให้กับเพชรห้วยพึ่งนะครับให้เดินเบียดเดินชนอย่างเดียวปล้ำในตีเข่าโอ้มาดูกันเพชรเอเชียต้นนี่โอ้ดูว่าสายจัดจ้านเหลือเกินโดนเบียดถึงตัวตลอดแล้วตอนนี้เพราะรู้นะครับว่าอยู่ห่างไม่ได้เพชรเอเชียนี่ก็มีหมัดคอยสกัดเอาไว้ครับ
เดินครับ หายใจลดต้นคอเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับแทงเข่าซ้ายเนี่ยครับสกรูถอยหลังก็แทงเข้าไปครับเกมของเพชรห้วยพึ่ง เดี๋ยวดูครับว่าเพชรเอเชียจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพราะตอนนี้เร่งเหลือเกินนะครับ
มาดูครับคู่นี้ นี่ครับมาคู่แรกโอ้ยมาจิ้มลำตัวเข้าไปโอ้แต่ว่ายังเฉยๆอยู่ครับเพชรเอเชียวงในมาชักจะควบได้แล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเริ่มจะเกาะติดคิดตังหรือเปล่านะครับก็มาดูกันแต่เพชรเอเชียก็ไม่ยอมพยายามขวางพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้เอาละครับสงครามเข่ามาดูกันใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้แน่ครับมวยคู่นี้เพราะว่าออกอาวุธกันมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับ
เอา ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ดีมากนะครับเพชรห้วยพึ่ง นี่ครับแม่เจอหลักเจอเหลี่ยมเข้าไปครับแต่ก่อนจะเข้าถึงตัวเนี่ยครับ มีแข้งคอยดักครับแล้วก็พอถึงตัววงในยังมีเหลี่ยมมาช่วยนะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาเลยครับเหลี่ยมของเพชรเอเชีย
อ่ะนี่ครับมาน้ำเงินเพชรห้วยพึ่งไม่สนครับมามีเหลี่ยมแล้วไม่สนติดเข้าไป นี่แหละครับมาทำท่าจะมาโอ้โหโดนเหลี่ยมเข้าไปครับ
เอาละครับยังเบียดยังชนเหมือนเดิมเพชรห้วยพึ่งชวนทะเลาะตลอดนะครับมีหมัดเสริมเข้ามาด้วยครับยกนี้เราน่าจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันนะครับเอาวงในปล้ำได้เพชรเอเชียก็ล็อกเอาไว้นะครับไม่ให้ตีได้ถนัดนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่ครับมาไม่สนชนอย่างเดียวเอาว่ามีหมัดตอนนี้เสริมหมัดโอ้โหเรียกว่า มาขออย่าหลงเหลี่ยมแดงอย่างเดียวตอนนี้ได้ลุ้นแล้วครับมาเพชรห้วยพึ่งโอ้ยศอกก็มาคุณเอก
ผมดื้อนะผมดื้อนะพี่ทนไหวหรือเปล่าครับ เพชรห้วยพึ่งว่าแบบนั้นครับล็อกไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผาเวลาไปก่อนครับ ลุยต่อครับเอารีบแงะออกมาครับ
เพชรเอเชียก็ไม่ตกใจด้วยมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในนี่ล็อกโอ้ซ้ายยาวๆนี่แม่นนะครับแล้วก็ดูว่าจะโดนเข้าไปเยอะๆในเพชรห้วยพึ่งทำท่าจะยุบจะช้าไปเองแล้วครับถึงตอนนี้
โอ้โหนี่ครับมาแทบจะไม่บังเลยครับน้ำเงิน ประเภทมา หนุ่มใจร้อนเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเวลายังมีเวลายังมีครับอีกยกกว่าๆตอนนี้ขยับเดินเข้าไปจอมลงทุน
แม่พอล้มดอกเมื่อสักครู่นี่ฮือฮาขึ้นมาเลยครับ สั่งทีมเชียร์ของเพชรห้วยพึ่งแล้วโดนแม่บิดพวงมาลัยจังหวะนี้ครับ
มาดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับในยกนี้ครับ
อ่ะไม่แน่นะครับไม่แน่ ว่าอ่ะตอนนี้ กล้องกุลาทำมาแล้วนะครับแล้วรับอัดฉีดไปเป็นล้านอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับเพชรห้วยพึ่งเพชรห้วยพึ่งนี่ครับ ลูกโอ้ยนี่ครับอ้าวมาเสียงฮือฮามาแล้วครับอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณเอก
พลิกหรือเปล่าคู่แรกพลิกหรือเปล่าครับ อย่านะครับ อย่าล้อเล่นอีก2 นาทีกว่าๆครับ
เพชรเอเชียเองก็เริ่มจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับเพชรห้วยพึ่งอยู่ที่เพชรห้วยพึ่งแล้วนะครับจะเร่งได้แค่ไหนตอนนี้โอ้ดูครับพยายามมีหมัดนำไปก่อนล็อกในโอ้ต้องล็อกไว้ก่อนครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
ล็อกเผาเวลาไปด้วยครับ แม่เอา ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ครับตอนนี้ครับเดินเข้าไปเพชรบาทขวาแล้วยังไงศอกเข้าไปโดนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่โดนอ่ะแล้วก็เนี่ยครับพยายามกอดเผาเวลาไว้ครับเพชรเอเชีย
โอ้โห อ่ะอีก20 กว่าวิ20 กว่าวิ มา นี่ครับเสียบเข้าไปโอ้โหศอกมาแต่ว่าโอ้โหมาดูครับมา เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้ยเลือดมาแล้วเลือดมาเสียบตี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 โอ้โหตอนนี้ตามเสียงเชียร์เลยครับ
โอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ๆยุบย่นแล้วโอ้ยเอาเลยครับชุดนี้ โอ้ยในเวทีนี่เสียนมวยนี่เฮกันกระหึ่มเลยนะครับแล้วก็มาดูคนที่3นะครับจะหันไปทางไหนนะครับ โอ้โหเพชรเอเชีย ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะคะแนนลงมาอย่างมีเสียวจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับมาเกือบผ่านนะครับเกือบผ่านสุดมันครับคู่แรกอ่ะเราพักกันคู่เดียวครับเดินทางมาถึงคู่ที่2เพชรตัดเพชรอีกเช่นกันครับฝ่ายแดงเพชรนที fighter มวยไทยครับ มีชื่อจริงว่านายนทีชนะเทศนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรบูรพา พอหลักบุญนะครับ มีชื่อจริงว่านายบูรพาลาดละครครับโอ้ทั้งคู่นี่เอาชื่อจริงมาตั้งเป็นชื่อมวยครับแล้วเติมคำว่าเพชรด้วยกันทั้งคู่ครับ
ยกที่แล้วครับเกมของเพชรนาทีแม่นอกต่อนอกดูช้ากว่าครับแล้วออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวดูในครับในประกบแล้วใหญ่เลยครับ ลูกแข็งแรงเดี๋ยวดูด้วยครับเอาสาดแข้งขวาไปก่อนครับ
ดูว่าต้องขยับเข้าหาไปยืนคุยไม่ได้นะครับเสียเปรียบช่วงเพชรบูรพาเบียดเข้าไปเจาะยางไปก่อนโอ้เพชรนาทีนี่ก็เริ่มที่จะมีแข้งขวายาวๆโต้คืนแล้ววงในนี่เวลาจับนี่โอ้ดูว่ารูปร่างได้เปรียบใหญ่กว่านะครับดูจะตีได้ไม่ได้ถ้าตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
เดี๋ยวติดตามนะครับมาภาคแรกรายการเจอกันนี่ ท่านที่เคยรับชมมาแล้วนี่อาจจะรู้ดีเลยครับคู่นี้หลายตลบครับผัดกันขึ้นนำผัดกันได้เปรียบครับเดี๋ยวต้องดูภาคนี้มาเจาะขาอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้คุณเอก
สะดุ้งไม่สะดุ้งเลยครับโดนขาไปมากๆตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วนะครับเตะเจาะล่างไปครับ เห็นอะไรหรือเปล่าครับเกมเตะเจาะล่างของเพชรบูรพา
เรียกว่าเจาะไปเรื่อยนะครับตั้งแต่ยกแรกๆนี่ไปรับเยอะๆไม่ดีเพชรนาทีต้องขยันโต้โหโดนอีกแล้วเริ่มจะได้ใจแล้วเพชรบูรพาขยับเข้าไปวงในเตี้ยกว่านะครับจะสู้บนจับบนดูว่าจะกดตัวใหญ่ลงมาตีได้หรือเปล่าเอาละครับตอนนี้วงในไล่แขนกันอยู่เริ่มจะตีกันได้แล้วนะครับ
นี่ครับมา จับสวยด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้มาโอ้โหตีหน้าขาเอาจิกหน้าขามามันจะเสียดหรือเปล่ากรรมการแยกก่อน นี่ครับ เสียบเข้าไปเพชรนาทีเพชรบุรพา มานี่ครับมายังหาจังหวะไล่แขนสู้กันอยู่
โอ้โหดูจังหวะการกดแขนนะครับของเพชรบูรพาแต่ว่ามาโดนพลิกเหลี่ยมล้มลงไปในช่วงพักยกที่3นี่โอ้โหมิตรนครบอกให้เพชรนาทีนี่เดินเบียดขวางแทงเข้าไปดูว่าจะทำได้ตามที่สั่งหรือเปล่าเพราะตอนนี้จับบนนี่กลายเป็นเพชรบูรพามวยตัวเล็กนะครับเอาเริ่มจะเด้งตีสู้กันแล้วตอนนี้สงครามเข่ามาแล้วครับ
เบียดครับเบียดครับสถานการณ์กลับมาเบียดอีกครั้งหนึ่งแทงเข่าขวาเข้าไปตีคืนมา อ้าวเด้งครับเด้งเข่าขวาครับ แทงขวายัดเข้าไปครับ เสียบอีกทีหนึ่งอ้าวต่างคนต่างเสียบเลยครับ
โอ้โห นี่ครับมาตอนนี้เสียงฮือเสียงฮานี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้มาว้า <laughs> โดนหักล้มลงไปครับเพชรบุรพา
เอาละครับมาได้เหลี่ยมบิดล้มไป2ครั้งแล้วนะครับยกนี้แล้วก็เริ่มจะเดินเสียบเพชรบูรพาก็ไล่แขนจับบนจับดีด้วยนะครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัดมาถึงตอนนี้เพชรนาทีเริ่มจะสักกูถอยหลังแล้วก็แทงได้สวยๆครับบิดเหลี่ยมอีกแล้วครับโอ้ยสถานการณ์ใกล้เคียงวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ในเวที
อาศัยใหญ่อาศัยลูกแข็งแรงเลยครับวงในของเพชรนาทีครับ อ้าวตีมาเพชรบุรพาแล้วก็นี่ครับแหมปัดดอกนี้เอาซะสะอาดเลยครับ
โอ้โหอ่ะตอนนี้มายก5ปล่อยตัวออกมาครับมาตอนนี้เร่งเกมทั้งคู่เร่งเกมทั้งคู่ครับมาอยากจะฉายอยากจะโชว์ให้กรรมการด้านล่าง3ท่านเห็นจะเห็นจะตอนนี้มาเสียบเข้าไปตีเข้าไป
ดูจังหวะการจับนะครับโอ้เพชรบูรพานี่พอจับบนได้ก็เด้งตีได้สวยๆเพชรนาทีใหญ่นะครับแต่ดูจะช้ากว่าแล้วครับตอนนี้ต้องขยับเข้าหาบ้างเกี่ยวได้เอ้าโต้ขึ้นได้ไม่ได้มีแข้งขวามาโอ้โหมาโดนเพชรบูรพานี่ล็อกแล้วก็เด้งตีตอนนี้วงในนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีกันเลยครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกจริงๆครับ
ฝุ่นตลบอีกแล้วคู่นี้ เอายังไงครับแม่โดนมายังเอาคืนไม่ถนัดครับ ก็ต้องเดินเข้าหาต่อครับค่อยๆขยโยกเข้าไปครับ แทงเข่าซ้าย แทงเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเอา ตีขวาเข้าไปครับ เสียบไม่เสียบอ้าวแหมมีหลักมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับวงในของเจ้าเพชร บุรพาครับ
อ่ะติดตามครับมาอีกประมาณครึ่งยกสุดท้ายโอ้ยศอกก็มาครับเพชรนัททีมาแต่ว่าโดนแล้วเฉยๆโดนแล้วเฉยๆมาดูครับชิงเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมเข่าครับ เอา โอ้โหมาจังหวะนี้อ่ะพอได้ครับ
จะหันไปทางไหนนะครับดูนะครับ เป็นทางด้านของเพชรนาทีนะครับโอ้โหเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งอย่างเฉียดฉิวครับ
เราเดินทางมาถึงมวยมันสนั่นเมืองในคู่ที่3นะครับเป็นการเจอกันระหว่างโฟวินมรัตนบัณฑิตครับ กับเจริญสุขสจ.โต้งปลาจีนครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ115กับ116ปอนด์
เอาละครับเกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับเพราะว่าจะโอ้โห แม่เกือบโดนปลายคางไปเหมือนกันครับการตกไม่ได้เลยครับเจริญสุข
ครับเจริญสุขนี่บูอยู่แล้วนะครับชวนทะเลาะตลอดขยับเข้าไปมีหมัดมีแข้งโฟวินนี่วันนี้ดูว่าไม่ตกใจนะครับโอ้ดูคุมรูปเกมแล้วก็มีแข้งนี่คอยสกัดเอาไว้แรงๆทุกลูกครับ
คู่นี้ ทำให้นึกถึงคู่มวยในอดีตระดับยอดมวยเจอกันเลยครับคล้ายๆกับแสนไกลศิษย์ครูออสครับเจอกับพี่จอยแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์หรือว่าแซมสันอีสานแต่ต้องดูครับคู่นี้มาประเภทรุ่นใหม่รุ่นใหม่เดี๋ยวต้องดูครับจะสร้างความมันความสะใจให้เหมือนแฟนๆได้หรือเปล่าในอดีตครับ
แซมสันบนดอยนะครับคนนี้ครับ โอ้โหแม่โดนแข้งขวาครับเสียงดังฟังชัดครับผู้พิชิตความเจ็บปวดครับเจริญสุข นักชกจากค่ายบุรณามวยไทยนี่ในเรื่องของความแข็งแกร่งเอาโหนขึ้นไปครับ ชั้นเชิงสูงอยู่แล้วนะครับโฟวินไม่ง่ายเลยครับไม่ง่ายเลยครับ
โอ้ เรียกว่าเกี่ยวได้แล้วก็โต้คืนแต่ละดอกนี่โอ้โหเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับ
ถือว่าเจองานหนักทั้งคู่เลยนะครับ โฟวินก็เจอประเภทแลมโบ้พันใหม่ครับส่วนเจริญสุขก็เจอยอดฝีมือครับใครจะงัดไม้เด็ดไม้ตายเอาละครับขวางไว้ตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับแหมไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยโฟวินบอกขออยู่ห่างๆหน่อยครับ
โอ้ย
วงในล็อกแล้วมาดูเพลงเข่าครับตีได้ไหมถ้ายังตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีครับพี่บอล
นี่ครับมาในจัดก็น้ำเงินแล้วครับโอ้โหแต่ว่าโอ้โหมีศอกคอยดักไว้ด้วยครับอุ้ยเหมือนจะมีเลือดแล้วครับ
เอาละครับเริ่มจะเห็นเลือดแล้วนะครับดักบวกศอกเข้าไปเลือดนี่ไหลเป็นทางนะครับไม่สนโอ้โหแตกที่หัวคิ้วแตกเยอะเหมือนกันนะครับกรรมการต้องเบรกเกมนะครับเรียกแพทย์สนามคุณหมอขึ้นมาดูก่อนแล้วครับ
โอ้ โอ้โหแล้วยก3เท่านั้นเองครับ แผลใหญ่เลยนะครับเมื่อสักครู่ที่เห็น คุณหมอโอโบกมือยุติเลยครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับเห็นว่าแผลใหญ่อันตรายชนะแตกเลยครับ ยก3ครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือมรัตนบัณฑิตครับ ชนะแตกนะครับชนะแตกเจริญสุขสจโต้งประจีนครับโอ้โหแต่ว่าแผลอันตรายมากๆเลยครับ โอ้โหโชะเดียวครับดูภาพช้าครับพี่บอล
นี่ครับ ครับนี่ครับมาทำไมครับถึงโอ้โหนี่ครับมา ปักเข้าไปครับที่ทั่วโลกครับให้การยอมรับเลยครับว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานี่เป็นการยืนต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกครับคู่เอกครับเป็นการเจอกันระหว่างมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ ไฟแดงเจอกับธนชาติพอพัชรวาทนะครับ128 ปอนด์
เปิดเกมตัวเล็กนะครับต้องเปิดเกมครับขยันออกขยันสืบเท้าเข้าหานะครับ วันนี้มีโชคเน้นนี่ครับมาจะถีบหน้ายังไม่โดนครับเจาะล่างครับธนชาติเป็นมวยที่อาวุธหนักนะครับ ไปรับเยอะนี่โดนแล้วมีโอกาสจุกมีโอกาสยุบได้เหมือนกันครับพี่บอล
นี่ครับมาเขาบอกว่าตัวใหญ่โอ้ยดูดีแต่ว่ามาตัวใหญ่ก็เป้าใหญ่เหมือนกัน นี่ครับมาวงในมา โอ้โห มาเสียหายจังหวะแบบนี้ครับ
เรียกว่าอาศัยเหลี่ยมเข้าช่วยแล้วครับมีโชคขยับเข้าหาเหมือนเดิม ธนชาติเตะเจาะยางไปด้วยนะครับแล้วก็มีหมัดโอ้อาวุธมวยนี่ดูว่าจะหลากหลายครบเครื่องแล้วก็แรงทุกลูกนะครับดูวงในเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่จะสู้บนปล้ำในตีเข่าแล้วครับ
ขยับเดินเหมือนเดิมครับธนชาติ มีโชค มีโชคนี่แข้งขวาโอ้ยต้องคืนบ้างนะครับรับอย่างเดียวไม่ดีครับ
เดี๋ยวดูครับว่ามีโชคเวลาคืนก็โอ้โหน่ากลัวครับ แต่ว่านี่ครับมาตื้อดีเหลือเกินธนชาติ เดี๋ยวดูครับว่ามีโชคโอ้โหนี่ครับ
เอาละครับยกนี้อาศัยความใหญ่แล้วนะครับมีโชคเดินขยับเข้าหามีแข้งพยายามจะปล้ำในตีเข่าธนชาติคอยไล่แขนกดแขนไว้ออกมาชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับแต่ว่าแข้งซ้ายนี่คอยสกัดโต้ตลอดมาดูว่ามีโชคจะปล้ำในได้หรือเปล่าตอนนี้
ยก3นี่เราเห็นธนชาติเปิดเกมครับยกนี้มาดูมีโชคเดินครับเดินแล้วทำได้ไหมครับพยายามจะชวนทะเลาะในมีศอกด้วยเอาละครับตอนนี้นี่อุตลุดแล้วครับ ใครโดนของใครครับวงในตีได้ไหมครับยัดเข่าก่อนเลยนะครับธนชาติมีโชคเดินชนตอนนี้หมอยามาแล้วนะครับเห็นตอนนี้นี่ 50,000 บาทให้กับมีโชคครับ
โอ้โห นี่ครับมาเพราะฉะนั้น มา ได้ยาดีมาครับตอนนี้เริ่มเปิดเกมเดินบ้างไฟแดงมีโชคโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาธนชาติมาทั้งบูทั้งบุญเลยครับพี่อาลี
โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวแก้เกมมาดีเหลือเกินนะครับนอกนี้ก็มีสายยาวๆวงในนี่เล็กกว่าก็จริงแต่จังหวะการ ไล่แขนนะครับดูครับไล่แขนกดแขนแล้วก็แทงเข่าสู้วงในก็ดูว่าไม่เป็นรองครับตอนนี้อยู่ที่ว่ามีโชคนี่จะสปีดได้หรือเปล่าจะเร่งได้หรือเปล่าไปรับเยอะเหลือเกินออกมาชกในเกมตั้งรับอีกแล้วครับมีโชค
ยกนี้นี่ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับถือว่าสนุกเร้าใจเลยครับถีบไว้ก่อนธนชาติซ้ายครับมีโชคคืนซ้ายเอาคืนไปครับไม่มีกินฟรีครับบนเวทีไม่มีกินฟรีครับซ้ายขวาคืนไปครับ
โอ้โหนี่ครับมาชกตามเสียงเชียร์ทั้งคู่มาจิ้มหมัดเข้าไปก่อนมีโชคมาธนชาติครับ มาโอ้ยผัดกันเดินผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับคู่นี้มาเกาะในเกาะใน กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
ส่วนธนชาติซ้ายแกออกไม่หยุดเลยครับเนี่ยครับเตะเรื่อยๆเอาละครับตอนนี้หวังจะบวกแล้วนะครับมีโชคต้องอาศัยโชคด้วยครับตอนนี้
จะมีโชคหรือเปล่านะครับต้องติดตามตอนนี้มีหมัดมีศอกแล้วโอ้โหดูซ้ายธนชาติแน่นจริงๆอ้าวหมัดเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มจะเข้าจุดเหมือนกันโอ้พอต่อยได้นี่เสียงเชียร์ก็เริ่มจะมาแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องธนชาติดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอด
เดี๋ยวดูครับมาอีก2นาทีนิดๆจะมีโชคหรือเปล่ายิงหมัดเข้าไปมาเกาะ นี่ครับมาตอนนี้พันละวันลุยเต็มที่มีโชคเสียบเข้าไป เอามาใครอยู่บน มาเล่นเกมแล้วทำได้ดีครับอีก2นาทีเอามีโชคมีโชคยังไงก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นเพื่อนกันครับ เพื่อนร่วมอาชีพครับ กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนนครับแล้วก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับธนชาติพอพัชรวาทครับมาวันนี้ เอาชนะมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์แบบสุดมันเลยครับ